นายสุพลบุญใจรักหรือช่างจิ้มอายุ ห้าสิบสี่ ปี ชายพิการทั้งขาและแขนทั้งสองข้าง อาศัยอยู่กับนางสาวเหลียนอินนอก อายุ หกสิบ ปี ภรรยาที่พิการทางสายตาทั้งสองข้างพร่ามัว ในบ้านเลขที่สอง หมู่ สิบสี่ บ้านมอตะแบก ตำบลโพทอง อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร ช่างจิ้มรับจ้างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า อาทิพัดลม หม้อหุงข้าว เตารีด โดยมีภรรยา ผู้เป็นคนที่คอยช่วยหยิบจับเครื่องมือ และทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ซ่อมเสร็จแล้วก่อนจะส่งมอบคืนให้ลูกค้า ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำมานานกว่า สิบ ปี ชาวบ้านมักจะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ช่างจิ้มซ่อมเพราะราคาเป็นกันเองไม่แพงมากนักและของที่ซ่อมแล้วสามารถนำกลับไปใช้ได้อีก คงทน แข็งแรง ส่วนอัตราค่าซ่อมอยู่ที่อาการและอะไหล่แต่ละชิ้นของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆ โดยช่างจิ้มมีรายได้วันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ทุกวันก่อนที่ลงมือซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ช่างจิ้มจะเปิดแอปพลิเคชัน TikTok ทำการไลฟ์สดโชว์วิธีการซ่อมพัดลมและเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆให้ชาวโซเชียลที่เป็น เอฟ ซี ได้ชมกันเป็นประจำทุกวัน ส่วนใหญ่เป็นการแนะนำให้ความรู้การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและการบำรุงรักษาเบื้องต้นแต่ละครั้งช่างจิ้มจะพูดให้กำลังใจกับคนที่ท้อแท้ต่อโชคชะตาทำให้อดทนสู้ต่ออุปสรรคในชีวิตโดยมีผู้ติดตามใน TikTok มากกว่า สามหมื่น คน ซึ่งผู้ที่เข้ามาชมส่วนใหญ่นั้นจะชื่นชมในความสามารถพร้อมให้กำลังใจในการต่อสู้ชีวิตอย่างไม่ย่อท้อของชายพิการคนนี้ทำให้ช่างจิ้มมีกำลังใจในการทำงานที่ตัวเองรัก รวมไปถึงมีความสุขในการทำงานแต่ละวันอีกด้วย ช่างจิ้มจะพูดอยู่เสมอว่าไม่อยากเป็นภาระสังคมนอกเหนือจากรายได้ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว ช่างจิ้มยังออกหารายได้เสริม โดยขับขี่สามล้อเครื่องนำลอตเตอรี่ไปจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะตลาดนัดในพื้นที่ตามชุมชนหมู่บ้านในทุกๆงวด โดยจะเห็นได้ว่าความพิการไม่ได้เป็นอุปสรรคในการดำรงชีพของช่างจิ้มแต่อย่างใด เพียงขอให้มีความอดทน และมีใจที่สู้เท่านั้น ช่างจิ้มกล่าวว่า ตนเป็นคนพิการมาแต่กำเนิด แต่ละวันตนจะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นพัดลม หม้อหุงข้าว เตารีด ซึ่งยอมรับได้ว่าบางครั้งคิดท้อแต่ก็ต้องสู้ สำหรับความรู้การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านั้น ได้เรียนรู้มาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในย่านตำบลท่าขุนราม จังหวัดกำแพงเพชร ใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เดือน ทุกวันนี้ตนมีภรรยาที่คอยเป็นกำลังใจอยู่ในทุกวัน ซึ่งส่วนมากจะเป็นคำพูดดีๆ เช่นเหนื่อยไหม เป็นคำพูดสั้นๆ ที่ฟังแล้วมีกำลังใจ ต่อสู้ในการทำงานในแต่ละวันต่อไป ชายพิการสู้ชีวิตคนนี้ กล่าวทิ้งท้ายว่า ตนอยากจะฝากไปถึงคนที่กำลังท้อ ขอให้สู้ชีวิตต่อไป ถ้าไม่ท้อในวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไป อาจจะดีขึ้นกว่าเก่า อยากให้ทุกคนสู้ ถ้าเราไม่ท้อ งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องประสบความสำเร็จในสักวันอย่างแน่นอน